งขี้เหล็กนะคะ สูตรอีสานบ้านเฮานะคะ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
มะเขือพวง ปลาร้า ปลานะคะปลาร้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูเอ่อบ้านๆเลยนะคะบ้านๆอีสานอีสานเลยนะคะก็คือแกงขี้เหล็กนะคะขี้เหล็กกำลังกำลังต้มอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าฉากนะคะ ใบขี้เหล็กนะคะ ไม่ใช่ดอกขี้เหล็กนะคะ เป็นแกงแบบอีสานนะคะ ไม่ไม่ใส่กะทินะคะ ก็จะมีขี้เหล็กนะขี้เหล็กกำลังต้มอยู่นะคะ เป็นพระเอกนะคะนางเอกก็นางเอกก็จะเป็น หนังวัวนะคะ อันนี้ต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ต้มเสร็จแล้ว คล้ายๆหนังหมูแต่เป็นแต่เป็นวัวนะคะ นะคะ แล้วก็ เอ่อนางเอกรองนะคะ ก็จะเป็นใบ ใบยะนางนะคะ อันนี้ก็เก็บมาแล้วนะคะ ใบยะนางก็ที่สวนเราหมดเลยนะคะ ก็จะมีเอ่อตะไคร้นะคะ หอมกระเทียม ใบมะกรูด เอ่อ ต้นหอมแล้วก็ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ มะเขือพวงใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวแช่นะคะ ก็ต้องตำใส่ด้วยนะคะ สูตรอีสานนะคะ ก็จะมีพริกแกงนะคะ อันนี้ลูกโดดนะคะ มีแค่นี้นะคะ
ตำอีกข้าวนึง
นี่นะคะขี้เหล็กเราก็ต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้ที่ ที่เตาโบราณนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว ให้หายขมนิดนึงนะคะ เหลือขมอยู่บ้างนะคะ เครื่องแกงนะคะ ที่เราจะแกงนะ เราก็จะตำตามนี้เลยเนาะ เครื่องแกงนี้ใส่ ใส่เครื่องเยอะมากเลยนะคะ แต่ เอ่อ แกงอีสานเขาจะตำไม่ไม่ละเอียดนะคะเขาจะตำแบบ พอประมาณนะไม่ไม่ละเอียดมาก
กระเด็น เต็มครกเลยนะคะ เครื่องแกงหนึ่งถ้วยเลยเยอะมาก นี่ นี่นะแล้วก็
นะคะก่อนอื่นเราก็ต้องคั้นน้ำยานางนะคะเราจริงๆแล้วเราก็มีสองวิธีนะคะจะโขกจะโขกก็ได้นะคะหรือว่าจะคั้นก็ได้นะคะแต่เราเลือกวิธีคั้นนะคะก็การคั้นยานางบ้านเราก็จะไม่ใส่ถุงมือนะคะเนื่องจากว่าเมนูอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่ทำผ่านความร้อนนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือนะคะแต่ถ้าเป็นพวกยำพวกอะไรที่แบบกินสดๆอันนั้นต้องใส่ถุงมือเนาะบอกไว้ก่อนนะเผื่อว่าบางคนอาจจะเอ๊ะทำไมไม่ใส่ถุงมืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะค่อยๆคั้นไปจริงๆยะนางเยอะเลยนะคะแต่เราจะค่อยๆคั้นไปนะคะแล้วก็เติมไปเรื่อยๆที่เราเก็บมาเป็นกะละมังเลยนะคะ ยะนางเรา คั้นเรียบร้อยแล้วนะคะกรองเอาน้ำนะคะ นี่นะคะก็ได้ประมาณ ข้นๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรเนาะ ใส่เยอะๆไปเลยเนาะ นี่นะคะพร้อมนะคะ เครื่องปรุงของเราพร้อมเลยนะคะ นี่อยู่ครัวไทยนะคะวันนี้ นี่กำลังคั่วอยู่เนาะ ครัวฟืนนะคะวันนี้ครัวฟืน มันถ้าถ้าเราใช้ฟืนกับถ่านมันก็จะ ควบคุมความร้อนไม่ได้นะไม่เหมือนแก๊สนะคะ นี่นะคะฟืน ยังยังไม่ปรุง ผักขี้เหล็กลงไปก่อนนะคะ อ่าแล้วเราก็ใส่น้ำยานางในส่วนของหางยานางนะคะลงไปก่อนนะคะ นี่ อ๋อปรุงทีหลังนึกว่าปรุงก่อน ควรก็ไม่ถนัดนะคะ
ให้มันเดือด
ไม่ถนัด มองตรงไม่ถนัดอาหารทำอาหารอีสานนะคะ เป็นคนอีสานแต่ไม่ถนัดใส่น้ำใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ใส่ หนังลงไปนะคะ
มะเขือพวง ตามด้วยชูรส น้ำปลาร้าเป็น น้ำปลาร้าต้องละลายใส่มันถึงอร่อย
ปลาร้านะคะปลาร้า ก็ต้มปลาร้าให้เปื่อยหมดเลยนะคะให้เปื่อยจนเหลือแต่ก้างเลยนะคะ นี่น้ำปลาร้าก็ เหลือแต่ก้างเลยนะคะ โอเคแค่นี้แหละนะคะแล้วก็เอาออกมาเนาะเลยแล้วก็แกงต่อนะคะทุกคน ชิมแล้วนะคะ ยังไม่ยังไม่ยังจืดยังชืดอยู่นะคะ ใส่น้ำปลาไปอีกหนึ่งทัพพี
จบไป
มันก็นัวแล้วล่ะ แต่ว่าพี่บอกว่าต้องเค็มอีกนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็น้ำข้าวลงไปนะคะ ใส่ที่หลังนะคะ น้ำข้าว แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องทำให้สุกนะคะ เพราะว่าข้าวสารยังไม่สุกนะคะ แล้วก็คนต่อ ใส่ลูกโดดลงไป แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ใบแมงลัก
แล้วใส่ใบแมงลักทีหลัง พอแกงต่อนิดนึงนะคะ เพราะว่าให้ให้ข้าวมันสุกนะคะ เพราะข้าวมันยังไม่สุก
เอาค่ะ
อ่าแล้วก็ใส่ผักทั้งหมดลงไป พริกยังไม่หมด
อืม
มันก็ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะผักนี่ไม่ต้องแค่ผักสลบก็พอ ข้าวสุกแล้วเนาะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแกงขี้เหล็กนะคะ สูตรอีสานบ้านเฮานะคะ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ อันนี้เป็น เป็นวิธีเก็บใบยะนางของเรานะคะ ใบยะนางมันขึ้นไปอยู่บน บน เอ่อ สแลนนะคะ รว- รวมถึงบวบด้วยนะคะ บวบนะคะ ใบยะนางเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยคือใบยะนางทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปอยู่บนสแลน นี่ อันนี้คือลำต้นของ ของใบยะนางนะคะ นี่ นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย ลำต้นของใบยะนางอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยลำต้นใบยะนางเขาก็เลยขึ้นแบบนี้แบบนี้นะคะ ขึ้นไปบนนู้นเลยนะคะ <laughs> โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง นู่น เต็มไปหมดเลย เยอะมาก แต่มันสอยยาก อ่า ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว <laughs> จะเอาใบยะนางแต่ละทีลำบากนะคะ บอกวิธีหน่อยนะคะ ใครมีใบยะนางสูงๆแบบนี้